เอ่อในส่วนข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อกันชน bull bar รุ่น Red Bull Bar ครับพี่เอ๋ใช่ครับ
และชุดช่วงล่างอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ครับผม อ่าอันนี้จะใช้เป็นโฟมเซลล์กระบอกขาวครับเป็นน้ำมันล้วนทั้งสี่ต้นเลยครับพี่เอ๋
เฮ้ยมันดู เวลากระแทก bumpy เนี่ย
อ่า ครับ
มันไม่เด้งเหมือนเดิมๆรถเดิมๆเลยนะ
ใช่ครับพี่เอ๋
เออ
เออ
มันดูบังคับ control รถได้ง่าย
ใช่ครับพี่เอ๋
ขึ้น กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เอกจะพาเพื่อนๆครับมาทดสอบในตัว Isuzu V-Cross หน้าใหม่แบบนี้กับการลงในสนาม Thailand Circuit แน่นอนครับรถที่ยกสูงแบบนี้จะวิ่งได้ดีขนาดไหนจะวิ่งได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมในคลิปนี้เลยนะครับและที่สำคัญรถทั้งสองคันนี้มีการตกแต่งจัดทรงมาแบบสวยงามมากแต่จะมีอะไรจะเป็นชุดแต่งอะไรไปชมในคลิปนี้ได้เลยครับ และคนที่จะให้ข้อมูลอย่างดีนะครับนี่ครับน้องโมเจอกันหลายครั้งแล้วสวัสดีครับน้องโมครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
นี่เราเจอกันหลายครั้งอ่ะน้องโมแนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะ
ครับผม ครับผมโมนะครับจาก IRONMAN โฟร์ บาย โฟร์ ครับครับ
เราเจอเขาบ่อยครับเราไปใช้สถานที่เขาเยอะนั่นเองครับคราวนี้ต้องบอกเลยนะครับสองคันที่เมื่อกี้เราให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยตกแต่งมีของทางน้องโมเข้ามาตกแต่งด้วยไอรอนแมนมาตกแต่งด้วย
ครับ ใช่ครับครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคันนี้เนี่ยจะเน้นออกไปทางเรียบหน่อยเนาะ
ใช่ครับเป็นออนโรดใช่ครับพี่เอ๋
เนาะเอาวิ่งเออแต่ความเป็นขับสี่ V-Cross เขาก็ยังมีอยู่นะดูดิ
ใช่ครับ
ยกสูงหน้าตาเขาหน้าตาใหม่เออถามในมุมความเห็นก่อนที่เราจะไปดูอ่ะ
ครับ
หน้าตาเขาเป็นไงบ้างครับโม
โอ้ถ้าถ้าถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ ไมเนอร์เชน มานี่หล่อขึ้นเยอะเลยครับพี่เอ๋ใช่ครับ
เออ หล่อขึ้นไหมนี่นะครับเราจะบอกเลยนะครับว่ากระจังหน้าที่เขาถูกออกแบบมาใหม่แล้วก็ตัวโคมไฟที่ถูกเปลี่ยนไอ้เส้นขีดเนี่ยจากตะกอนเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างอันนี้ขึ้นข้างบนแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
นี่อันนี้ถ้าทุกคนอยากรู้นะพี่เอ๋ทำรีวิวและละเอียดด้วยไปดูกันนะครับแต่มาคราวนี้ครับต้องให้น้องโมมาเล่าแล้วคันนี้ทำอะไรบ้าง
ครับพี่เอ๋ เอ่อคันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์แค่โช้คสี่ต้นครับก็จะใช้เป็นโช้คตัวไนโตรแก๊สครับก็จะเป็นน้ำมันกึ่งแก๊สใช่ครับ
อืม อ่าฮะ แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
คันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ใช่ครับครับผม
คันนี้ตกแต่งโดยการแค่เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนโช้คสี่ต้นใช่ครับ
สีต้นและโช้คอันนี้คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ
เออเขาก็จะเป็นโช้คเป็นตัวไนโตรแก๊สอะครับพี่เอ๋ใช่ครับก็จะสามารถเน้นเน้นช่วยแบบเออในทางถนนดำมากกว่าครับใช่ครับ
อืม มันก็จะช่วย อ๋อโอเคก็คือถ้าหมอหมอถ้าเกิดสมมติว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็น V-Cross ขับสี่
ใช่ครับ
เราจะเป็นแบบ Highlander ก็ได้เป็น X Series ก็ได้ขับสองก็ได้ใส่ตัวโช้คชุดนี้ได้
ใช่ เป็นขับสองก็ได้ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ชุดช่วงล่างแบบพวกปีกนกปีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ทำ
อันนี้ยังไม่ได้ทำครับครับ
แต่มีไหม
มีครับจะเป็นคันนู้นเลยครับพี่เอ๋ใช
อ่าแต่ว่าถ้าพี่เอ๋ไม่ได้เอาไปลุย
่
off-road ก็สามารถเปลี่ยนได้นะปีก
สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ
เป็นของเราเป็นอะไรนะอลูมิเนียมเป็น
เอ่อปีกนกจะเป็นอลูมิเนียมฟอสครับผมใช่ครับ
โอ้โหมันก็จะเบาขึ้นใช่ไหมครับนี่คือหลักๆหลักๆของเขามีแค่นี้เอง
ใช่ครับแล้วก็ความแข็งแรงครับผม ใช่ครับพี่เอ
ด้านหลังเราต้องเปลี่ยนแหนบบ้างไหม
เออข้างหลังจริงๆถ้าอยากจะยกสองนิ้วเนี่ยก็ใส่เป็นแหนบแอดลิฟได้ครับ
ก็วิ่งบนทางดำอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ได้เหมือนกันออฟ off-road ก็ได้เหมือนกันครับพี่เอใช่
โอเคโอ้พูดแบบนี้นะอยากลองว่าไอ้ที่เปลี่ยนมาแค่นี้เนี่ยมันวิ่งในสนาม
<laughs>
Thailand Circuit เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่แหมมันจะล้อเดิมมันก็กระไรอยู่
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงครับคันนี้มีการใส่ล้อนะครับโอ้ต้องบอกว่าตัวล้อและยางที่ให้มา โอ้โหล้อแม็กนี่เป็นของเลนโซ่นะครับ วี ที สาม ต้องบอกเลยว่าเป็นก้านที่สวยงามตามสมัยนิยมแบบรถซิ่งเลยนะแล้วก็ยางที่ให้มานะครับอันนี้ก็เป็นยางของทางเลนโซ่ทายเหมือนกันตัวยางของเขานะครับเป็นรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับนี่เราจะเห็นลายดอกนะครับหูแต่ดอกนี่ แม่เดี๋ยวเรามาดูกันจริงๆดอกแบบนี้มันลุย off-road ได้ใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆก็ได้ทั้งทางดำแล้วก็
ใช่ไหม
off-road เลยฮะใช
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่าแบบซุ้มเสียงเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูนี่แต่ว่าคันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยนะแค่ใส่ช่วงล่างอย่างเดียว
่ ครับผม ใช่ครับ
แค่นี้เลยนะครับด้านหลังแอบมาดูด้านหลังเนี่ยก็ให้ล้อและยางเหมือนด้านหน้า
ใช่ครับพี่เอ
นะครับวี ทีสาม เหมือนกันนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนี่คือเดิมๆ
ครับผม
standard เลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าอีกคันหนึ่งน้องโมบอกว่าจัดเต็ม
ใช่คันนี้เต็มเลยครับพี่เอ
โอเคเราไปดูอีกคันครับและมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็ม
ครับผม ใช่ครับ ครับพี่เอ
ที่เพิ่งเห็นว่าหน้าใหม่เนี่ยใส่ชุดกันชนไอรอนแมนแล้วแบบ เฮ้ยมันดูโหดขึ้นเพราะหลังจากที่แล้วนะในทริปพี่เอกเคยเคยได้ขับในรุ่นหน้าเดิมหน้าที่แล้วคันสีเทาๆ
ใช่ครับ อ่าครับพี่เอครับ อ๋อคันเทาครับผม
คันเทาแล้วคราวนี้เปลี่ยนมาตกแต่งคันนี้ที่เป็นสีส้มอันนี้มีอะไรบ้างครับของ
ครับ
Iron Man
เอ่อในส่วนข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อกันชน bull bar รุ่น Red Bull Bar ครับพี่เอ๋ใช่ครับ
ดูชื่อเขานะฮะ แล้วมันมีคุณสมบัติยังไงพิเศษยังไงบ้างครับ
<laughs> เอ่อของ Iron Man เนี่ยครับจะทำจากชนิดเดียวกับแชสซีรถครับหนาสี่มิลครับผม
โอ้โห หนักนะใช่ไหมหนาขนาดนี้ก็ต้องมีความหนักเข้ามานะครับแล้วก็พี่เอ๋เห็นว่ามีการตกแต่งในเรื่องของไฟหน้าไอ้ที่เป็นไฟ
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ อ่าใช่ครับ
อันนี้ต้องเรียกอะไรไฟสปอตไลท์หรือว่าเป็นไฟ
อ่าเขาจะเป็นไฟ light bar ครับเป็น แบบแนวยาวๆก็ซึ่งกันชนเขาจะมีมารองรับให้เลยครับพี่เอ
light bar อ่าฮะ อือหือแต่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับต้องซื้อเพิ่มครับผมใช่ครับ
เราต้องซื้อเพิ่มติดเข้าไปนะครับก็เป็นของ Iron Man เหมือนกัน
ใช่ครับเป็นของ Iron Man เหมือนกันครับ
แล้วก็เป็นของ Iron Man เนี่ยพี่เอ๋เท่าที่รู้คือไอ้จุดที่เป็นเซ็นเซอร์ติดรถมาเนี่ย
อ่าใช่ครับ
สามารถจะต่อใช้งานได้ปกติ
อ่าใช่ครับก็คือของเดิมพวกเซ็นเซอร์เรดาร์ต่างๆเนี่ยสามารถต่อใช้งานได้เหมือนเดิมเลยครับพี่เอครับ
อ๋อโอเคเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าไอ้เจ้าหน้าใหม่นะจัดทรงมาสวยงามแต่คำถามอีกคำถามหนึ่งเมื่อมันจัดทรงแบบนี้ไอ้ตัวของกันชนด้านหน้ากระจังเนี่ยเรามีการตัดต่อไหมครับสำหรับในรุ่นนี้
อ่าถ้าเป็น ตัวนี้ก็มีตัดตรงส่วนกระจังหน้านิดนึงครับพี่เอ๋แต่ว่าตัวตัวที่ไม่ตัดก็มีครับ
อ่า โอเคนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะมีรุ่นที่แหมแต่ถ้าสวยมันก็ต้องแบบนี้นะถ้าไม่ตัดมันก็จะนะก็แหมนิดนึงครับลังเลเลยจะเอายังไงนี่แค่ด้านหน้าครับเรามาดูด้านข้างตัวรถกันอีกทีครับนี่ครับเราก็มาถึงด้านข้าง
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ครับ
เนี่ยการตัดกันชนเขาก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วมาเจอล้อนี่ล้อนี่ก็สวยงามอีกแล้วของเรนโซ่
ครับผม ครับ
นะครับให้มาอ่ะรุ่นของเขานี่อะไรนะ
อ่าอันนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ Velar ครับพี่เอ๋
นี่ครับ
ใช่ครับ
ขนาดนี่ก็มาประมาณเท่าไหร่สิบ
เป็นสิบ
แปดนิ้วสิบแปดนิ้ว
สิบแปดใช่ครับ
นะครับยางก็เป็นยางเลนโซ่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
อาร์ ที เอ็กซ์ เหมือนกันลายดอกเหมือนกับคันเมื่อกี้นี้เลย
ใช่ครับเป็นยาง
นะครับแต่ว่า
อาร์ทีใช่
เนื้อยางกับตัวไซส์ยางคนละแบบนะครับอันนี้จะมีแก้มหนากว่านะครับอันนี้พูดถึงอันนี้นะอยากลุยเพราะคันนี้โดนถูกตกแต่งมาเหมือนเป็นลุยแบบ
ครับผม
off-road
ใช่ครับพี่เอ๋
เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราพากันไปนะครับแต่ว่าเรายังไม่หมดนะครับด้านข้างมีบันไดของเขาด้วยนี่นี่ก็ของของ
ได้ครับ อ่า ครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดข้างรุ่นใหม่ของ IRONMAN ครับพี่เอ๋ใช่
อ่า นี่เหมือนกันอันนี้ต้องยึดกับแชสซีแชสซีแล้วเออนะครับกว่ามันบันไดเดิมมัน
อ่ากับแชสซีใช่ครับ ใช่
body นะครับและดูนี่เอามาลงสนามพร้อมกับข้างบน
ครับ อ่า
อันนี้คือ
<laughs> อาจจะเป็นแหลกครับเอาไว้ใส่สัมภาระครับพี่เอ๋
อ่า แต่ตอนนี้พี่เอ๋เห็นว่าตัว
ครับผม
roof rail เดิมเนี่ยหรือ rack เดิมที่ติดกับตัวรถเนี่ยถูกถอดออกใช่ไหมคันนู้นยังเหมือนเดิมแต่คันนี้ใส่เป็นของ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
Iron Man เข้ามาแทนที่นะครับเราต้องเจาะไหม
ใช่ครับพี่เอ๋ เอ่อตัวนี้ตัวนี้อาจจะต้องอันนี้พี่เอ๋อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันมีรูเดิมไหม
ปีนนะปีน อ๋อรูรูเดิมรูเดิมรูเดิม รูเดิม
อ๋อโอเคได้ครับรูเดิม
รูเดิมรูเดิมรูเดิมอ่าอันนี้เป็นรูเดิมนะครับแต่แสดงว่าถ้าพูดแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีรุ่นที่มันต้องเจาะเพิ่ม
อ่า ครับ อ่า
ถูกไหม
จะอาจจะเป็นรถแบรนด์อื่นครับพี่เอ๋ใช
โอเคที่ไม่ตรงรุ่น
่ ใช่ครับ
มีไม่ตรงรุ่นนะครับอ่ะนี่เราเห็นแล้วมีมาให้นี่เรายังไม่นับมูลค่าเลยนี่ไม่ถามเลยนะว่าชิ้นนี้กี่หมื่นชิ้นนี้กี่หมื่น
ครับผม <laughs>
ชิ้นนี้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
พอได้ไหมโม
อ่าได้นะพี่เอ๋จริงๆเอารวมๆงั้นเอารวมๆดีกว่า
<laughs> เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยมา รวมๆมา รวมๆเอารวมๆรวมๆ
ถ้าเพราะว่าถ้ากันชนข้างหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามหมื่นสามหมื่นบันไดข้างหมื่นหกครับ
อ่า อ่า
ใช่
ข้างบน
ข้างบน
เอาแล้วเว้ย ติ๊กตอกติ๊กตอกจะอยู่หรือไม่อยู่จะได้เห็นเขาอีกหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ราคาแล้วนะฮะ
<laughs> อ๋อข้างบนน่าจะประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่นครับพี่แล้วแต่รุ่นรถใช่ครับแล้วก็ความกว้างขนาด
ก็มีประมาณนี้ โอเค เอาละเขาได้ไปต่อครับเราไปดูด้านหลังกันด้านหลังเราจะเห็นว่าล้อกับยางไซส์เดียวกัน
ต่างๆใช่ครับ ใช่ครับพี่
เออก็ดีเนาะง่ายดีนะครับแล้วก็ล้อกับยางนี่นะครับเท่าที่พี่เอ๋เมื่อกี้นี้กระซิบมาประมาณ
ครับผม
หกหมื่น
ครับ
กว่าบาทนะครับล้อแม็กก็ประมาณวงละแปดนะแต่ว่าสามารถไปติดต่อถามร้านยางแล้วก็ดูป้ายที่ว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเลนโซ่โอเคเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ
โอ้ครับพี่เอ๋ ครับผม อ่า ใช่ครับ โอเค
และเรามาดูด้านท้ายกันซะหน่อยครับด้านท้ายแหมก็จัดทรงมาซะมีอะไรนะต้องแบบ
ครับผม อ่าเป็นใช่ครับเป็นที่ล่างครับพี่เอ
ลาก เท่าไหร่กันชนเนี่ยกันชนมาเนี่ย
โทบา กันชนน่าอยู่ประมาณสามหมื่นครับแล้วแต่ option ใช่มันจะมีตัวที่มีรับรองเรดาร์แบบเนี้ยครับกับตัวธรรมดาครับพี่เอ
ไม่ตี เหมือนกัน ครับผม แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ครบถ้ว่นแต่ว่า
ใช ก็คือใส่ของเดิมได้เลยฮะ
พี่แอบเห็นว่าโมมันจะมีเรื่องของเขา ท่อลงไปยึดด้านข้างอีก
อ๋อ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
โอเค นี่ครับก็จัดทรงได้ก็คือใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปจัดจัดทรงแบบนี้ และข้างบนมี
ใช่
roller shutter ของ Iron Man อีก
ใช่อันนี้เป็นเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับพี่เอ๋
โอ้โหเฮ้ยการทำงานของเขาเราเป็นไงอ่ะ
ใช่ครับผม
มันมันต้องกดจากรีโมทรีโมท
เอ่อ อ่าใช่มีมีมี กดรีโมทครับเหมือนรีโมทกุญแจรถเลยครับพี่เอ๋แล้วก็สามารถกดจากด้านในรถได้เหมือนกันฮะ
อ่าฮะ โอเค เฮ้ยถ้าพี่เอ๋มีอันนี้
ใช่
พี่เอ๋ไม่ต้องกลัวไฟท้ายหายใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับพี่
จริงป่ะเนี่ย พูดจริงๆนะ
จริงเพราะว่ามันสามารถล็อกกับฝาท้ายได้ด้วยฮะ
พี่เอ๋ลองได้ไหม
<laughs>
อ๋ออันนี้ได้อันนี้ยังไม่ได้ล็อกรถไม่ได้ล็อก
ไออันเดี๋ยว อ่าครับ
รถไม่ได้ล็อก โอเค แต่ถ้าเราล็อกรถปุ๊บ
ใช่ครับ
พี่เอ๋ก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟท้ายพี่เอ๋จะหายไป
ใช่ครับพี่เอ๋
อันน่ะโอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปขับจริงนะครับ และชุดช่วงล่างอันนี้
<laughs> ครับผม
เป็นอะไรเอ่ย
อ่าอันนี้จะใช้เป็นโฟมเซลล์กระบอกขาวครับเป็นน้ำมันล้วนทั้งสี่ต้นเลยครับพี่เอ๋แล้ว
มันมีความแตกต่างไหมครับโม คืออันนี้เป็นน้ำมัน
อ่า ครับผม
อ่ะ คันแรกเมื่อกี้นี้ให้เราดูเป็นแก๊ส
อาจจะเป็นแก๊สน้ำมันใช่ครับผมครับ
อ๋อเป็นแก๊สน้ำมันด้วย
ใช่ครับพี่เอ๋
นะครับแต่อันนี้เป็นน้ำมันล้วนกว่า
ใช่เป็นน้ำมันล้วนครับ
อันไหนแพงกว่ากัน
จะเป็นตัวนี้ครับแพงกว่านิดเดียวพี่เอ๋
ตัวนี้จะแพงกว่า อ๋อเหรอ
แต่ในงานมีส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเคก็ไปติดตามหาน้องโมได้แต่ว่าคันนี้เนี่ย
ใช่ ครับผม
อ่ะพี่เอ๋ได้ยินว่าโช้คส่วนใหญ่มันจะมี monotube twin tube
ครับผม
ของเรามันเป็นแบบไหนครับยังไง
เอ่ออันนี้จะเป็น twin tube ครับพี่เอ๋ใช่
อันนี้จะเป็นแบบ twin tube ซึ่ง twin tube เนี่ยจะเป็นการทำงานที่
ครับผม
ละเอียดกว่าแบบนั้นไหม
ใช่ครับครับ
นะครับ เอาล่ะพูดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองในสนามกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะ มาอยู่กับน้องโมแล้ว เดี๋ยวเรามาลองขับขี่กันนะครับคันนี้เป็นโช้คน้ำมัน
ครับผม ครับ ใช่ครับเป็นโฟมเซลล์ข้างหน้าก็จะมีสปริงหนึ่งคู่ข้างหลังแหนบแอดครับพี่เอ๋
เออ โอเค
ครับ
งั้นพี่เอ๋อะไม่รอช้านะ ไหนๆรอบเราน้อยแล้วไป
ครับ ลุยเลยครับพี่เอ๋
เราต้องให้
ไป
คือจริงๆอะโมก็เป็นนักแข่งทางเรียบมาก่อนเหมือนกันด้วย ถูกปะ
ใช่ครับพี่เอ๋
นี่นะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้โมตัด traction ออกหมดเลยแหละครับเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่เป็นไรครับ มี paddle shift นะ
ครับ
เอ้า
ใช่ครับ
ไป นี่เราก็ไม่ได้ล้างลาสนามนี้มานานมากเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
เพราะจำได้ว่าเราเคยหมุนอยู่แถวนี้ครับ นี่
<laughs> ครับ
เฮ้ย แต่พี่เอกมีความรู้สึกว่าช่วงยุบตัว
ครับพี่เอ๋
มันยุบน้อยมากแล้วมันมีความนุ่มอ่ะ
ใช่ทั้งที่เราเราเรามีน้ำหนักด้วยนะฮะกันชนหน้าหลังเลยใช่
เนี่ย เออเออเออ อ่าฮะ อ่ะ ลองดู อืออ่ะเบรกเข้า
ครับ
เออ
เออ
มันดูบังคับ control รถได้ง่าย
ใช่ครับพี่เอ๋
ขึ้น นะครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพี่เอกขอไปลูปดาวนะนะ
ได้ครับ
ไป นี่ครับเดี๋ยวเราลองเร่งนะครับ เฮ้ยมันดู เวลากระแทกบัมปี้เนี่ย
อ่า ครับ
มันไม่เด้งเหมือนเดิมๆรถเดิมๆเลยนะ
ใช่ครับพี่เอรถเดิมเนี่ยข้างหลังมันจะค่อนข้างที่จะบั๊มนิดนึงใช่ไหม
เออ เออใช่ใช่เนี่ยคือข้างหลังไม่รู้สึกว่ามันมีการดีดขึ้นมาต้องบอกว่าข้างหลังนี่หลังเปล่าด้วยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับพี่เอ
โหมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ มีหน้า เนี่ยดูดิแต่คราวนี้มันอยู่ที่กำลังเครื่องแล้วฮะแต่คันนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเหมือนเดิมเนี่ยแต่เราดูการเลี้ยว
ครับผม
อ๋อ เฮ้ยแต่ดูดีแฮะ มันดูโอเคมากเลย
ครับพี่เอ ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นอ่าชุดช่วงล่างท็อปไหม
อ่าอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นอยู่ตัวกลางครับรุ่นกลางๆใช่ครับพี่เอ
ตัวกลาง เนี่ยดูดิแบบมันเลี้ยวง่ายความเร็วที่เราใช้อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ไปเรื่อยๆนะครับมาดูอ่ะปีนแบงค์กระแทกนิดหน่อยให้เห็นหน่อย
ครับ
เออมันดูนุ่มนวลโอ้โหมันนุ่มนวลกว่า
ครับ
เดิมมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คราวนี้พี่เอ๋อยากรู้ว่าอ่ะคันนี้คอม้าหรือปะหรือปีกนกเออต้องบอกปีกนกมีการเปลี่ยนแปลงไหมคันนี้
อ่าครับพี่เอ อ่าคันคันนี้มีเปลี่ยนปีกนกครับของ IRONMAN ก็จะเป็นอลูมิเนียมฟอร์สครับผมใช่
อ๋อ อลูมิเนียมฟอร์สนะครับก็อย่างที่เห็นเฮ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับพี่เอ
ซีดครับบอกเลยแอบถามราคาได้ไหมชุดโช้คชุดนี้กี่หมื่น
<laughs> อ่าชุดโช้คคือชุดโช้คเนี้ยจะอยู่ที่โช้คอย่างเดียวนะครับสองหมื่นสี่ครับพี่เอ๋
สองหมื่นสี่
ใช
เฮ้ย่แต่ได้ feel ที่มันแตกต่างจากเดิมเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็
โอเคมาก
วันนี้เนี่ยเอามาลดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพี่เอ๋ช่วงล่าง
อ่าแต่ว่าวันนี้มันเป็นงานนะครับ
ใช่ ครับ
ที่เขาจัดแต่ว่าเทปออกไปไม่ทันแล้วมั้งต้องไปหาอันอื่นแล้วล่ะอย่างนี้
<laughs>
นะฮะอ่า
ครับ
เอาล่ะอย่าเพิ่งนึกว่าเราอยู่ในคันเดิม
<laughs>
อันนี้มาคันใหม่แล้วคันนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่มีชุดแต่งอะไรเลยมีแค่ชุดช่วงล่าง
ใช่ครับพี่เอ๋ ใช่มีโช้คสี่ต้น
ล้อและยาง กด อันนี้ล้อยี่สิบ แก้มยางเขาบางนิดเดียวเอง เรามาดูกัน แต่คันนี้ดูเบากว่า
ครับพี่เอ๋
เออ ฟีลลิ่งเมื่อกี้นี้ขับดูหนักอะรู้สึกได้ อ่ะ
ครับ
นี่ โยกไปแต่คันนี้ชุดช่วงล่างไม่เหมือนกันแล้วอันนี้ก็ต้องถูกกว่าไหมเมื่อกี้นี้สองหมื่นกว่า
ใช่ครับอันนี้ถูกกว่าครับพี่เอ๋ อันนี้สองหมื่นครับ
แต่นี่เป็น สองหนึ่งโอ้โหต่างกันนิดเดียว
โอ้ใช่นิดเดียว
เฮ้ย ในฐานะที่โมเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับพี่เอ๋
เลือกอะไรดีครับ
เออจริงๆแล้วแต่การใช้งานครับพี่เอ๋แต่ว่าถ้าส่วนตัวจริงๆแนะนำผมว่าเป็นตัวโฟมเซลดีกว่าครับจะได้ความนุ่มนวลมากกว่า
สองอันนี้พี่เอ๋ต้องเลือกอะไรดีเนี่ย อ๋อโอเค
น้ำมันล้วนใช่
โอเคอันเนี้ยมันจะดึบๆอันนี้มันจะ
ใช่ครับ
firm กว่าอ่ารู้สึกได้
ใช่จะออก feel แบบ firm ใช่ฮะ
firm กว่า
ใช่ครับ
เออมีดีดแต่ว่าดีดน้อยกว่ารถเดิมแน่ๆแต่มันดูมันเบาๆดีอ่ะเนี่ยเนี่ยโอ้อันนี้ดีดแล้วอันนี้เห็นเลย
ครับพี่เอ๋ ครับ ด้วยความที่ผมว่าอาจจะเป็นล้อใหญ่ด้วยแล้วล้อยี่สิบใช่ครับ
ว่าแตกต่าง อ่า ใช่ล้อและยางแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงยางของเลนโซ่เขาเนี่ยเออเพื่อนๆมันไม่มีหอนเข้ามาให้ได้ยินเท่าไหร่นะ
ใช่ครับพี่เอ๋
นะ
ครับ
เพราะโมก็เอารถคันนี้ไปลองลอง test อยู่ในเมื่อกี้นี้วิ่งอยู่ในสนามเหมือนกันใช่ไหม
อ่า ครับ
เนี่ย เนี่ย เอ้ย เออชุดช่วงล่างได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้แต่พี่เอ๋ว่าน้ำหนักตัวที่เราใส่ในชุดแต่งของในคัน off-road เนี่ย
ครับพี่เอ๋
มันเยอะเหมือนกันนะน้ำหนัก
ใช่ครับขับแล้วรู้สึกได้เลย <laughs> ครับ
มันเพิ่มขึ้นมา เออรู้สึกได้จริงๆจริงๆ ขับคันนี้กลับมาขับคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าคันนี้ตัวเบา
ครับพี่
แต่ว่าคันนี้แน่นอนบุคลิกของเขาตั้งใจเอามาให้มาวิ่งใน ถนนปกติอยู่แล้วซึ่งเอาไปใส่ในพวกขับเคลื่อนสองล้อใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ครับใส่ได้ครับพี่เอ๋ครับ
เออ นะอันเนี้ยดูแล้วอือหือแต่รู้สึกได้นะเมื่อกี้นี้นิ่มกว่าเยอะเลย
ครับพี่
แต่มันสลับกันด้วยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้แก้มยางเขาก็มีความหนาอยู่คันนี้มันล้อยี่สิบมันก็เลยอาจจะมีความ firm นะครับแต่ว่าเหมือนกัน ที่น้องโมบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแนะนำไปเป็นตัวนั้นเพราะว่ามันจะให้ความนุ่มนวลมากกว่าเพิ่มอีกสี่พัน
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับผม
ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าใครเป็นคนชอบแบบความ
ครับพี่เอ๋
firm firm หนึบๆอ่ะก็มาคันนี้ได้
ครับ ใช่ครับ
แต่คุณก็จะสัมผัสกับพื้นถนนเยอะหน่อยนะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้จะสัมผัสกับพื้นถนน
อันนี้จะจะออกแนว firm แบบแนวสปอร์ตมากกว่าครับพี่เอ๋ใช
อ่านะฮะอันนี้นะครับโอเค
่ ครับ
อ่ะเราก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปอีกนิดหน่อยนึงนะครับก็ขอบคุณน้องโมมากๆนะครับที่มาแนะนำทั้งสองรุ่นและชุดแต่งให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันนะครับขอบคุณมากครับครับ
ครับครับพี่เอ๋ขอบคุณครับ ครับผมยินดีมากๆครับพี่เอ๋ครับขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ลองขับทั้งสองรุ่นและสองคันนี้นะครับจริงๆจะเรียกสองรุ่นไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น Isuzu V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นเดียวกันแต่ว่าการตกแต่งช่วงล่างการใส่ล้อและยางแตกต่างกันคันล่าสุดที่เราเพิ่งขับขี่ให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับก็เห็นแล้วนะครับว่ารถเดิมๆเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาตกแต่งเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้ดีขึ้นให้เกาะถนนมากขึ้นหรือถ้าเราอยากไปสายลุยนะครับ off-road เราก็สามารถตกแต่งในชุดกันชนให้สวยเพิ่มตัวรถให้มันดูดีขึ้นได้อีกนะครับก็อย่างที่เห็นราคาก็ลองไปสอบถามนะครับที่ทางช็อปของทาง IRONMAN นะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหนลองโทรไปหาลองสอบถามดูว่าแบบนี้แบบนี้ที่จะใส่ในชุดรถเราเนี่ยมีไหมหรือใครแค่แบบว่าเอ้ย ยังไม่อยากจะเปลี่ยนชุดช่วงล่าง ขอใส่ล้อก็ได้เลนโซ่ก็ให้มาแล้วนะครับ ทั้งล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยางก็มีให้เลือกอ่ะเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไง แต่ถ้าถามว่าสรุปสั้นๆนะครับ จากที่เราลองเนี่ยมันมีการตกแต่งแล้วดีขึ้นจากเดิม จากที่พี่เอกเคยพาคันนี้ไปลุยที่จังหวัดสุพรรณ on-road ที่มีความรู้สึกเด้งเด้งเด้งเฮ้ยพอเปลี่ยนโช้คเข้าไปดูดีขึ้น ใส่ยางเข้าไปเสียงที่มียางหอนจากข้างล่างเฮ้ยมันดูเงียบลงเอออันนี้สิเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับพี่เอกขออนุญาตสรุปปิดท้ายราคาเจ้าตัว Isuzu V-Cross ซะหน่อยนะครับในเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรคันนี้นะครับจะมีนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับในตัวรุ่น M นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับสี่ประตูนะครับแล้วก็รุ่นเริ่มต้นนะครับที่เป็นรุ่น Z สอง ประตูเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาได้นะครับในตัว สี่ ประตูก็จะมีนะครับในตัวรุ่น แซด พี ก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเมื่อทุกคนชมมาถึงขนาดนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอกและทีมงานเล่ารถของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราไม่ว่าเราจะทดสอบรถหรือมาในงานอีเวนต์แบบนี้ก็สามารถจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้เราต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าพี่เอกจะพาเพื่อนๆไปชมกับงานอะไรติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ